สวัสดีครับพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ พี่น้อง มาอยู่ที่ฝูงงัวของ พี่ศักดิ์นะครับกับ อยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ อยู่ หลังตลาดท่าโขงนะครับ พี่น้อง น่าจะอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะพี่น้องนี่ กำลังจับเห็ดเขานะครับแต่พอดีเลยนะครับ พี่น้อง ไปเบิ้ง การเห็ดเขานะครับ ของงัวฝูง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวม็อบนะครับ ไปนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับ อ่านี่นะครับ พี่น้องการเฮ็ดเขาก็ดี เป็นการใส่ไฟนะครับ จี้นะครับ แบบ เผาถ่านนะครับ นี่นะครับ อึ๊บ นี่นะครับ ตัวนี้อาจจะเฮ็ดไปแล้วนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ ทำเขาแล้วครับพี่ โอ้นี่นะครับ เฮ็ดเขานะครับพี่น้อง เออ อ๋อเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ เฮ็ดไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ พี่น้อง โอ้ ใส่อันนี้จี้เลยนะครับพี่น้อง ผมให้ให้เบิ้งบ่ได้นะครับ พี่น้องมัน แต่สิติดแบนนะครับ ใส่จี้นะครับ พี่น้อง อ่ะนี่นะครับ การจี้เขานะครับ อ๋อค่อยๆดาดเอาก่อนใช่ไหมพี่ อ๋อ ให้เบิ้งเต็มๆว่าได้นะครับ พี่น้องเดี๋ยวถึกแบนนะครับ <laughs> โอ้ฝั่งนู้น เลือดออกเลยนะครับ พี่น้อง โอ้ ห้ามเลือดแล้วครับพี่ อ๋อจี้แล้วก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่งให้หัวมันงามนะครับ พี่น้อง ต้องฝีมือนะครับ บางคนแต่งบ่เปลี่ยนกับบ่ซ้ำกันนะครับ พี่น้อง แล้วก็บางคนจี้บ่เปลี่ยนกับ ข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งบ่ขึ้นนะครับ <laughs> ขึ้นก็อาจจะขึ้นหน่อยๆนะครับ พี่น้อง แต่มันบ่ขึ้นหลายหรอกนะครับ โอ้ ใช้เหล็กไฟนะครับพี่น้องล่นไฟแล้วก็จี้นะครับดาดไปเรื่อยๆ เห็นแต่ควันนะครับพี่น้อง <laughs> ให้เบิ่งไกลพอได้นะครับ อ๋อ โอ้เลือดออกนะพี่น้อง ต้องดาดนะครับ โอ้โอ้ สิบสิบเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง จี้แล้วก็สิเป็นจังซี่นะครับ แต่งสวยนะครับพี่น้อง คือคนแหละนะครับ เสริมความงามนะครับ พอดีเลยนะครับมื้อนี้ได้มาเบิ่งการ เฮ็ดเขานะครับพี่น้อง แต่งนะครับเบิ่งความงามเบิ่งให้มันทอกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
เอายัง
<laughs>
ช่วยแรงนี้ โอเคแล้วมั้ง
ได้ได้พี่ นี่นะครับพี่น้อง <laughs> ผมบังไว้นะครับ
เอา
ได้อยู่นะครับพี่น้อง
พอ ตั้งแต่เป็นแก้ม
อ๋อ อันนี้เป็นยาสีฟันนะครับเตรียม เพื่ออะไรพี่
ให้ไว้
อ๋อ
แก้มแดง
อ๋อยาสีฟันเตรียมนะครับข้อเกียรตินะครับพี่น้อง
คือการแต่ปลาร้อนอ่ะพอเลขพวกนี้มันจะร้อน
ครับ
เมื่อเราโดน
มันสีเย็นเนาะ
ใช่
ครับมันสีเย็นนะครับ
เมื่อเราโดนท่อลวก
ทาแล้วมันก็สีเย็นนะครับ
ฮัลโหลครับ
แล้วก็แผลแห้งไวนะครับนี่ก็เป็น
นะครับ ใช่ครับผม
<laughs> ธรรมชาตินะครับพี่น้อง
อะไรนะครับ อ๋อตอนนี้ไม่มีนะครับ
จับก็ที่จับซอยกันนะครับ ก็ไม่เฮ็ดซอยกันนะครับพี่น้อง
ครับปิดแล้วครับผม
มี
ต้องรอเปิดใหม่ครับ
ต้องระวังนะครับพี่น้อง
เปิดเรื่อยๆครับผม นะ
ไปแล้วนะครับพี่น้อง <laughs>
อะไรนะครับ ก็มีตลอดเลยครับคอยดูหน้าเฟซได้เลย
ไปแล้วนะครับพี่น้องแต่งสวยนะครับ
อ๋อพอมีอยู่ครับ
บางคนก็ที่ว่ามัน โหดร้ายนะครับน่าสงสารนะครับแต่ก็ ความสวยนะ
ยังไงโทรมาใหม่นะครับกำลังทำเขาวัว
และอีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับพี่น้อง
นี่ดาวเด่น
ไอ้ลูกรักนี่หว่าตัวนี้ <laughs> ลูกรักนะครับพี่น้อง กี่เดือนครับพี่เนี่ย
สามเดือน
สามเดือนนะพี่น้อง นี่นะครับการดาด
มันไม่มีเลขขูด
ปกติมันจะมีเหล็ก
ใช่
นูนๆใช่ไหมครับ
ใช่เลขขูดมันต้องขูดก่อน
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง ผมบังไว้นะครับให้เบิ้งไว้ได้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง นิดๆนะครับพี่น้อง มีกี่ตัวครับพี่ ที่ทำ
ยังไม่รู้เลยวันนี้
อ๋อ
เอาเท่าที่ได้
เอาเท่าที่ได้นะครับ เฮ็ดไปเทียละน้อยนะครับพี่น้อง โอ้ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับ แล้วก่อนนะครับ
เดินทางคนมาเจอทั่ว
<laughs> การเสริมสวยนะพี่น้องขั้นข้นกับศัลยกรรมนะครับ วันนี้พี่บูลก็ปล่อยสวยเลยครับคนเลี้ยงอยู่นี่ <laughs> คนเลี้ยงมาซอยกันจับกันเฮ็ดนะครับพี่น้อง ตอนนี้มันมีเขาขึ้นมาจากหน่อยนะครับ กับว่าขึ้นแล้วนะครับ
แล้วนะ
นี่นะพี่น้อง อันนี้ก็คือ เสร็จไหมพี่ข้างนี้ ยังนะครับพี่น้องอีกหน่อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวรอนะครับพี่น้อง หนานะครับตัวนี้ ดาวของรุ่นเลยนะครับ
มีคนจะจองเยอะมาก
ตัวนี้นะครับ <laughs>
ร้อย คนจะจองเป็นร้อยเลย
อ๋อ
ไอเดียวเปิดเบอร์เลย จะได้ดูทุกคน
ครับ
ดีไหม
ดีดีครับ
ดีว่าดีนะ
ดี
เดี๋ยวให้ใครต้นนุ่มไปเดี๋ยวให้เอาไว้ลำเอียงอีก
ใช่ใช่ครับ ผมยังไม่กล้าเอาเลยเดี๋ยว เอฟ ซี ด่า
เออ อย่าเปิดเบอร์เลย
ครับ
เดี๋ยวให้โตอีกหน่อยก่อน
เดี๋ยวผมมาทายให้เบิ้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวมาส่งข่าวนะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวทายลุงให้เบิ้งเลยนะครับ แต่เปิดแน่นอนไหมพี่ตัวนี้
แน่นอน
เปิดแน่นอนนะครับพี่น้อง
ไม่ไม่เปิดด้วยจะลองเปิดตัวนี้เนี่ยได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น
อ๋อ
หมดไม่หมดก็ต่อ
อีกประมาณกี่เดือนพี่เปิดได้
เดือนสองเดือนก็ได้แล้ว
เดี๋ยวผมมาตามให้เบิ้งนะครับพี่น้อง ผมก็มักนะครับตัวนี้ อยากได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว เอฟ ซี ได้อีกนะ <laughs> ตัวงามๆเอาก่อนนะครับพี่น้อง แต่ว่าตัวงามๆบ่าวม็อบเอาไปเบิดก็สิว่าอีกนะครับ คอยแต่งนะครับพี่น้อง อยู่ไกลกันไหมครับพี่ อ๋อ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวไปนะครับ ปล่อยง่ายไหมครับวันนี้ อ๋อ เสี่ยบูนนะครับเดี๋ยวแวะไปหานะครับ ไหนนะครับ
ต้นไม้นะ
อ๋อนี่นะครับ
เข้าเข้าทาง
อ๋อนี่เขามาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก
<laughs> นี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเซตเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับ ใกล้แล้วนะพี่น้องใกล้แล้วแล้ว ก็ต้องเบิ้งให้มันทอกันนะครับ เร่งเร่งนะครับ <laughs> เบิ้งในฝูงไปก่อนนะครับ นะนะ ก็ถือว่าเป็น ส่วนที่ได้หัวโล้นงามๆแต่ละตัวนะครับ ส่วนสีรอดนะครับแล้วก็ ส่วนสีว่าเป็นงามๆ ใส่เวลานะครับแล้วก็ ถือว่า
ดีเล่งนี่เท่ายัง
<laughs> ส่วนที่ได้ขายแต่ละตัวส่วนที่พ่อขายนะพี่ ต้องดูแลอย่างดีนะครับ <laughs> เอาเลยพี่ อ่ะ ใกล้แล้วนะครับพี่น้อง อู้ลมแห้งนะครับ
เดี๋ยวยังไงโทรมาอีกทีนะ ครับ แถวนี้นะฮะ ครับให้อยู่วนแถวนี้นะ เขาจะมาดูคอก คอกวัวด้วย
นิดนึงนะครับ โอ้โห โอ้งามหนานะครับตัวนี้ อ่ะเรียบร้อยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ป้ายป้ายนะครับ สีเย็นนะครับพี่น้อง อยากสวยก็ต้องเฮ็ดนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับพี่น้อง แกะเชือกนะครับ ต้องระวังเตะนะครับ โอ้อ้วนคักนะครับพี่น้อง หนาคัก ก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องการเฮ็ดเขา ป่ะนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งในฝูงนะครับผม สวัสดีครับ